ปังไม่หยุด ปุ้มปุ้ยเซอร์ไพรส์สามีอีกแล้ว ลั่นเบอร์ปุ้ยอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม อีกหนึ่งคู่รักที่แต่งงาน ใช้ชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันระหว่าง ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา และสามี กวิน ดูวาน พร้อมมีทายาทด้วยกันหนึ่งคน น้องไซเอลบลู ที่เราได้เห็นใบหน้าของน้องเต็มๆกันแล้ว หล่อ สายฝ่ายจนพี่พี่แฟนคลับทั้งใน และนอกวงการบันเทิงหลงหนักมาก ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าทั้งปุ้มปุ้ยและกวินใส่ใจกันและกันทุกโอกาส มีของขวัญให้กันและกันแต่ละชิ้นก็ใหญ่มากเวอร์ ล่าสุดวันนี้วันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 66 ปุ้มปุ้ยได้เซอร์ไพรส์ออกรถ Porsche Cayenne ให้สามี โดยเผยโมเมนต์นี้เอกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @แพนทิเปพร้อมเผยความในใจ ระบุแคปชั่นว่า ขอรวดของขวัญ วาเลนไทน์วันเกิด ครบรอบทีเดียวเลยนะ ฉันจะไปทำงานหาเงินมาอีกค่ะ รอฉันหน่อยนะคะ ชอบบอไหมที่รักรักแกดกราวินอิฟเบอร์ปุ้ยอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่มเบลสามีข้าต้องคายเย็น งานนี้ทำเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคนคัดตะลึงตาลุกวาว ชื่นชมความเก่งของสาวปุ้มปุ้ย และความอบอุ่นของครอบครัวเธอจำนวนมาก